ละครชีวิตรักเรื่องคุณชายไร่ส้มตอนที่2จากความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่แอลถูกประกาศสิทธิ์ผู้เป็นแม่ให้ไปทำงานที่ไร่ของพีลูกชายของรุ่นพี่ที่สนิทสนมกัน ที่ไร่ของพี พีหรือพ่อเลี้ยงพีละหนุ่มนอกที่ผันตัวเองมารื้อฟื้นไร่รกร้างมรดกของผู้เป็นแม่เพียง5 ปีพีก็สามารถพลิกฟื้นที่ดินรกร้างให้กลายเป็นไร่ส้มสุดลูกหูลูกตาได้ ระหว่างที่พีกำลังปลูกส้มอยู่สรันลูกน้องคนสนิทก็รีบวิ่งเข้ามาหาพ่อเลี้ยงครับเกิดเรื่องแล้วครับไอ้ศักดิ์มันเมาอาละวาดอีกแล้ว อีกแล้วเหรอเดี๋ยวฉันไปดูเอง พีรีบไปดูก็เห็นคนงานกำลังตีกันวุ่นอยู่สรันรีบไปลากตัวของศักดิ์คนก่อเรื่องมาหาพี นายศักดิ์ฉันเคยให้โอกาสนายครั้งหนึ่งแล้วแต่นายก็ยังก่อเรื่องอีกครั้งนี้ฉันต้องไล่นายออก กูไม่ง้อก็ได้โว้ยกูไปสมัครไล่ข้างๆก็ได้เอยรีบไปเลยไปแล้วไม่ต้องกลับมานะสรันชี้หน้าด่านายศักดิ์ก็เดินหนีไปด้วยท่าทางโซเซด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ พีถอนหายใจก่อนจะกลับมาที่บ้าน โทรศัพท์ก็ดังขึ้นว่าไงครับแม่ตาพีแม่มีเรื่องให้ช่วย อะไรครับ จำป้าวิมลได้ไหมเขาอยากให้หนูแอลมาทำงานกับพี พีพอจะมีตำแหน่งว่างให้น้องมาช่วยงานสักเดือน2 เดือนไหมลูกแอลเหรอครับแม่ ใช่พี่จำน้องได้ใช่ไหม ได้สิครับคนที่ชี้หน้าด่าผมตั้งแต่10 ขวบคนนั้นนี่ก็ผ่านมา10 กว่าปีแล้วนี่นะ โธ่ตาพีก็จำแต่เรื่องแย่ๆนะเราว่าไงมีตำแหน่งว่างไหมลูกก็พอมีครับแต่งานไร่นะครับคุณแม่งานมันหนักแอลเขาจะไหวหรือเปล่า ไหวไม่ไหวแม่ไม่รู้แต่หนูแอลน่าจะไปถึงแล้วล่ะลูกฮะจริงเหรอครับแม่ทำไมแม่เพิ่งจะโทรมาบอกผมล่ะครับงั้นเดี๋ยวผมไปดูก่อน พีวางสายก่อนจะเรียกหาสรันให้ไปตามแอลมาพบ ส่วนทางด้านแอล แอลถูกคนงานสาวคนหนึ่งพาไปที่บ้านพักคนงานสภาพบ้านไม้มีใต้ถุนบ้านทำให้แอลค่อนข้างรู้สึกแปลกตาแต่ก็ยอมขึ้นบ้านไป ถึงแล้วตัวมารออยู่ที่นี่ก่อนนะ ขอบใจนะ แล้วตัวชื่ออะไร แอล เราแตงไทยเป็นหลานสาวคนครัวที่นี่แล้วนี่ตัวมาจากกรุงเทพเหรอหน้าตาผิวพรรณดีดีจะมาทำไร่ไหวเหรอ ไม่รู้สิมีคนให้มาเลยต้องมาแล้วนี่เอ้ย พีระไม่อยู่เหรออ๋อเขาให้คนไปบอกพ่อเลี้ยงแล้วเดี๋ยวคงเรียกตัวไปพบ เฮ้อจะเป็นวางอำนาจ ตัวว่าอะไรนะ เปล่า แอลพูดจบก็มีคนตะโกนเรียก แตงไทยอยู่บ้านหรือเปล่า อยู่เจ้า คุณสรันมีอย่างเจ้า เห็นมีคนบอกว่าเธอพาคนงานใหม่มาที่นี่ พ่อเลี้ยงให้ฉันมาตามคนงานใหม่ไปพบ อ๋อ เดี๋ยวแตงไทยบอกฮือ แตงไทยตะโกนลงไปด้านล่าง ก่อนจะหันมาพูดกับแอล นั่นไง พ่อเลี้ยงเรียกตัวไปพบแล้ว โชคดีนะ ถ้าตัวอยากได้อะไรก็บอกเรา เดี๋ยวเราช่วยหาให้ ขอบใจนะ แอลทำหน้างงๆกับสายตาหวานหยดย้อยของแตงไทย แต่ก็รีบเดินลงไปด้านล่าง ทันทีที่สรันเห็นแอลก็หน้าเหวอ เนี่ยนะ คนงานใหม่ของพ่อเลี้ยง ตัวบางขนาดนี้ แกจะทำได้ไหวหรอวะ ทำไม มีปัญหาอะไรไม่ทราบ ก็เปล่า ฉันแค่ไม่เคยเห็นผู้ชายตัวบางขนาดนี้ ฉันไม่ใช่ แอลขี้เกียจจะบอกทุกคนว่าเธอเป็นผู้หญิง หรือปล่อยให้สรันเข้าใจผิดไป สิ่งที่แอลสนใจตอนนี้คือในพีต่างหาก ไม่รู้จะแก้แค้นเธอเรื่องสมัยก่อนหรือเปล่า ตอนนั้นแอลเพิ่งจะ10 ขวบ ส่วนพีก็15 พีกับแม่เพิ่งจะกลับมาจากแคนาดา ก็มาเยี่ยมแม่ของแอล พีตั้งใจจะเอาของขวัญมาให้แอล เพราะตอนเด็กๆแอลน่ารักมาก คอยมาขอให้เขาเล่นสนุกด้วยทุกวัน แต่ตอนนี้แอลกลับไม่เหลือเขาเด็กผู้หญิงน่ารักอีกแล้ว เอามานี่ แอลแย่งของเล่นเด็กคนอื่น แถมยังทำตัวไม่น่ารัก จนพีเข้าไปเตือน แต่กลับถูกด่าเปิดเปิง ไม่ต้องมายุ่ง ไปพ้น แอล ทำไมแอลพูดกับพี่แบบนี้ นี่พี่พีนะ พีไหนจำไม่ได้ จะไปไหนก็ไปเลยไป ทำไมพูดจาไม่น่ารักแบบนี้ ทำไมกลายเป็นเด็กแบบนี้ไปได้ โตมาจากไหนมาพูดกับเขาแบบนี้ ยายเด็กดื้อพูดจาไม่น่ารัก ไม่ได้ขอให้มารักซะหน่อย จะไปไหนก็ไปเลยไป ไม่ต้องมาเหยียบบ้านเขา ชิว แอลในวัย10 ขวบเป็นแบบนั้น และพีก็ไม่ได้กลับไปบ้านแอลอีกเลยนับจากนั้น พ่อเลี้ยงครับ ผมพาคนงานใหม่มาแล้วครับ พ่อเลี้ยงจะให้นายคนนี้มาแทนนายศักดิ์ใช่ไหมครับ สรันนายออกไปก่อนเถอะ ครับพ่อเลี้ยง พอรับร่างสรันยังไม่ทันเอ่ยปาก แอลก็แทรกขึ้นมา นี่ นายจะแก้แค้นฉันสมัยก่อนก็รีบๆทำ เวลา2 เดือนนี้แม่ฉันส่งฉันมาเป็นทาสนายแล้วนี่ ใจเย็นๆสิแอล พี่ยังไม่ได้คิดจะแก้แค้นอะไรแอลซะหน่อย ใครมาเรียกชื่อเล่นเฉยๆ ชื่อแอลเขาให้คนสนิทเรียกเท่านั้น คุณนายริน ผมยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับ นายจะกวนประสาทฉันอีกแล้วใช่ไหม แอลจะมาชวนพี่ทะเลาะทำไมเนี่ย ก็บอกว่าห้ามเรียกแอล แล้วก็ไม่ใช่เพราะนายได้ไง แม่ฉันถึงได้มีความคิดบ้าๆ ส่งฉันมาที่นี่ ไม่รู้แหละ ฉันจะคิดว่ามันเป็นเพราะนาย นายคนเดียว นี่พี่ไม่เกี่ยวนะ ตัวเองทำตัวเองแท้ๆ ถ้าทำตัวดีๆ ป้าวิมลเขาจะส่งแอล เธอมาที่นี่ทำไม แล้วพี่จะบอกก่อนนะ ว่างานฟาร์มมันหนักมาก เตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วย แล้วถ้าฉันบอกว่าฉันไม่ทำ ฉันจะหนีไปให้ไกลเลยล่ะ ตามใจ อยากจะทำอะไรก็ทำ เธอโตแล้วนี่ ถ้าอยากจะเป็นเด็กไม่รู้จักโตไปเรื่อยๆก็แล้วแต่ อยากให้คนดูถูกว่างานแค่นี้ยังทำไม่ได้ อ่อนก็แล้วแต่ นี่นายหาว่าฉันกระจอกเหรอ ไม่ได้พูดคำนั้นเลย แต่ความหมายก็อาจจะใกล้เคียง ไอ้ นับตั้งแต่วันนี้ไป เธอจะมาเป็นคนงานใหม่ที่นี่ แล้วก็อย่าหวังว่าพี่จะใจดีนะ เมื่อป้าวิมลส่งเธอมาดัดนิสัยกับพี่ พี่ก็จะเปลี่ยนเธอให้ดีกว่าเดิมให้ได้ ฮะ ฝันไปเถอะ จะให้ฉันเป็นคนงานเหรอ จะทำให้ไร่นี้เจ๊งไปเลย ทำได้ก็ลองดู ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่2 แอลเนี่ยยังกับม้าพยศ พี่จะปราบพยศแอลลงได้ไหมนะ ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำละครซิมสนุกๆออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ